เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับรู้เฟื่องเรื่องโหราศาสตร์นะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของพุทธประวัติของพระปางนาคปกกันต่อครับอาจารย์
ครับ
ครับผม
ก็คือ
อืม
ความสำคัญของปางนาคปกเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาว่าครั้งพระพุทธองค์เนี่ยเสด็จประทับเสวยวิมุตติสุขณ
อืม อือฮึ อืม
ร่มไม้ขออนุญาตอ่านนะ
ได้ครับอาจารย์ครับผม
ร่มไม้อัชปานิโครทะ
อืมอืม
สิ้น 7วันแล้วพระองค์ก็เสด็จไปประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขยังร่มไม้จิกอันมีชื่อว่ามุจลินซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศอาคเนย์คือทิศใต้นะ
อืมอืม อืม ครับอือฮึอือฮึ
ของต้นพระศรีมหาโพธิ์
อืมอืม
วันนั้นเกิดฝนตกพรำอยู่ไม่ขาดสายตลอด7 วันพญานาคมุจลินผู้เป็นราชาแห่งนาค
อืม อืม
ได้ โผล่พ้นจากนาคพิภพขึ้นมา
อา
ทำขนดล้อมพระวรากาย
ครับ
สูง7ชั้นเลย
อือฮึ
นะ นั้นแล้วก็ยังแผ่พังพานนะฮะ
อาแผ่เหมือนแม่เบี้ย
ปกค
คล้ายๆแม่เบี้ย
ลุมศีรษะนะฮะ ของพระองค์นะครับ
ครับผม
ไม่ให้ลมฝนลมหนาว
ครับ
สาดต้องพระวรากายนะฮะ
อา
และยังป้องกันเหลือบยุงบุ้งลิ้นไลและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายเนี่ย
ครับ อา
นะฮะ ไม่ให้มาต้องพระวรากายของพระองค์
ครับกลับไปที่พระนาคปกก็ได้ครับให้อาจารย์จะได้อ่านได้สบายนะครับผม
<laughs> นะ
นะฮะ ครับ
นั้นแล้วเขาบอกว่าครั้นฝนหายแล้วนะพญานาคมุจลินเนี่ยนาคราชจึงคลายขนดออก
อืมๆ ครับ ครับ
จากการที่ล้อมพระวรากายของพระพุทธเจ้า
อือฮึ
จำแลงเพศเป็นมานพน้อยยืนทำอัญชลีอัญชุลีแปลว่ายืนทำความเคารพ
อืม
นะยืนทำความเคารพถวายนมัสการพระพุทธองค์
อืม ครับ
ตรงหน้าเบื้องพระพักตร์
อือฮึๆ
ลำดับนั้นเองพระผู้มีพระภาคเจ้า
อือฮึ
ก็ได้ทรงเปล่งอุทานว่าสุขโขวิเวโกตัสสะ พุทธตัทมสะปัสสโตเนี่ยก็คือหมายความว่าเนี่ยเธอเป็นคนที่
อืมอืม สงัดอืม
ล่วงพ้นแล้วซึ่งความกำหนัดเรื่องความทุกข์เป็นคนที่ชอบความสงัดนะ
อืมๆ อือฮึ อืมๆ
แล้วก็ได้ฟังธรรมแล้วสดับแล้วเนี่ย
ครับอือฮึ
รู้เห็นสังขารทั้งปวงตามความเป็นจริง
อืมๆ
เลยไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ครับ
แถมยังมีจิตใจเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นนะดังนั้นแล้วก็ถึงว่าเป็นคนที่
อือฮึ
ล่วงแล้วนะซึ่งกามทั้งปวง
ครับ
ก็เลยถือว่าเธอได้สำเร็จแล้วเช่นกัน
อือฮึ อืมๆอืมครับผม
พระพุทธจริยาที่เสด็จนั่ง
อือฮึ
ประทับเสวยวิมุตติสุขภายในวงขนดของพญานาคมุจลินนั้น
อือฮึๆ
เป็นเหตุให้ประชาชนรุ่นหลังๆต่อมาเนี่ยจึงสร้างพระพุทธรูปปางนี้ขึ้นมาเรียกว่าปางนาคปก
ครับ อือฮึ อืมๆ ครับผม
มันหมายถึงอะไรคุ้มโทษคุ้มภัยทุกสิ่ง
ครับ อืม ครับผม
คุ้มโทษคุ้มภัยทุกสิ่งดังนั้นแล้ว
ครับครับ
ถ้าหากว่าเราได้ปางนาคปกดีๆเนี่ย
อือฮึ
ที่มีพุทธาภิเษกเนี่ย
อือฮึ
นะฮะที่เข้มขลัง
อืมอืม
นะฮะแล้วก็มีเกจิอาจารย์เนี่ย
ครับ
นะฮะช่วยกันเขาเรียกปลุกเสกเบิกเนตร
อืมอืม
แล้วก็ได้มวลสาร
ครับครับ
ที่ดีเนี่ย
อือฮึ
บรรจุอยู่ใต้ฐาน
อืมอืม
นะฮะเราก็จะได้ทั้ง
ครับผม
พระที่ดีความหมายที่ดี
อะฮะ ครับ
การปลุกเสกที่ดีความเข้มขลังของคาถาอาคม
อืมอืม ครับ
และยังได้มวลสารเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ที่บรรจุอยู่ใต้ฐานองค์พระเนี่ย
ครับ
นะเราก็จะมีความสุขตลอดชีวิต
อืมครับผม
แล้วก็จะ ไม่มีใครทำอะไรเราได้อะเหมือนมีกำแพงแก้ว7ชั้นน่ะ
ครับครับ อืมอืมครับผม
มาห้อมล้อมรอบครอบทั่วนัตตาราชเสมนาเคเตก็คือเนี่ยเรียกพยัญเนี่ยก็คือ
ครับ อะฮะ
คุ้มโทษคุ้มภัยทุกปวงนั้นแล้วคนที่ยังไม่มีพระนาคปกเนี่ยควรจะมีพระนาคปก
ครับ อืม
ไว้ที่บ้านนะครับ
ครับผมนะฮะ
นะถ้าจะแล้วถ้าไม่มีทำไงคุณพิชาติ
อืมอืมครับผมคืออย่างนี้ฮะก็คือพอดีอาจารย์พูดถึงปีเขาเรียกว่า
พุทธยันตี
พุทธยันตีนะฮะอาจารย์เลิกผมก็เฮ้ยถ้าเผื่อว่าคือตอนนี้องค์นี้ต้องบอกว่าผมขออนุญาตแล้วกันนะอาจารย์ผมอยู่นี่นะอ่ะ
ครับ ครับครับเชิญเชิญ
ผมมีนะครับคือไซส์5นิ้วด้วยกันผมก็เลยคุยอาจารย์ทำไมถ้าเผื่อว่าหลายๆคนโทรมาสอบถามว่าถ้าเผื่ออยากจะมีเขาเรียกว่า
อ่า
บูชาไว้เราก็จะดูให้จะทำให้
อ่า
นะครับสัก99องค์เนาะอาจารย์เนาะเพราะสวยจริงๆฮะต้องบอกอย่างนี้ทำไมเป็นสีดำอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำท่วม
อ่า
ท่านอยู่ตรงน้ำเลยนะครับมาเกือบ2เดือนฮะแต่ผมยังไม่ได้ขาดคืออย่างเงี้ยก็ใช้เขาเรียกน้ำยาใช่ไหมน้ำยาปั๊บเช็ดออกเลยแต่ว่าหน้าสวยฮะดูพระพักตร์ท่านฮะต้องหามุมกล้องที่เป็นแสงตกนะกระทบแล้วจะเป็นยิ้มใครเห็นแล้วจะสวย
<laughs> อ่า น้ำยา เช็ดเลย อืม
นี่คือไซส์9นิ้ว9เดียวไซส์เดียวนะอาจารย์เนาะ
อ่าอ่าอ่า
นี่คือไซส์9นิ้วนะฮะผมสวยงามฮะสังเกตว่าแสงตกกระทบนะฮะเดี๋ยวผมจะหาเหลี่ยมนะฮะ
ครับ
นะผมจะทำให้ดูนะครับผมสวยงามมากฮะ
สวยสวยสวย
นะครับผมนะจะมีเหลี่ยมของแสงฮะ พระพักนี่ยิ้มมากเห็นไหมเนี่ยฮะมุมเนี้ยนะฮะดูฮะ
สวยสวย
เนี่ยฮะ ถ้าออกกล้องแล้วเนี่ยท่านจะเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูอีกรอบนะฮะเนี่ยที่เห็นแล้วชื่นชอบก็เลยคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านอาจารย์กิติอาจารย์เลิกว่าอาจารย์ถ้าอย่างนั้นเรา ลองดูไหมถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจ นะครับก็สามารถโทรมาคุยเนาะแล้วเราก็จะไปทำพิธีให้
ครับ
นะครับอย่างที่บอกมีทั้งหมดปกติพระนาคปกมีทั้งหมดกี่แบบพระอาจารย์
โอ้มีหลายเลยหลายแบบมากเลยเป็นหลายปางมากเลยแต่โดยรวมแล้วก็คือหมายความว่า
แล้วแต่ใช่ไหม ครับผม อืม
อาจจะเป็น ปางขัดสมาธิเพชร
อืมอืม
แล้วก็ไม่มีฐานพญานาค
ครับครับ
แล้วก็มีเศียรพญานาคแค่5เศียร
อือฮึ
บางคนก็เอาฐานพญานาค 3ชั้น
ครับ อืมอืม
5 ชั้น7 ชั้นก็มีฐานพญานาค
ครับผม อ่าครับผม
แล้วก็พญานาคก็ยังมี5เศียร
อืมอืม
7 เศียร
ครับ
9เศียรยังมีเลย
อันนี้9 เสียนฮะที่ผมชอบคือว่านี่คือ9เสียน1เสียน2เสียน3เสียน4
นะ
5 6 7 8 9แล้วก็ฐานท่านขดอยู่ใต้พระพุทธเจ้านี่คือ4 เป็นฐาน4นะครับเป็นลายดอกพิกุลสวยมากคือถ้าบอกเดี๋ยวพอดีผมนึกได้ไงอาจารย์ก็เลยหยิบมา
อ่า อ่าอ่า ครับ อ่า อ่า
เดี๋ยวถ้าเผื่อพรุ่งนี้นะฮะอาจารย์เลิกมาเดี๋ยวผมจะลองให้น้องขัดดูแล้วคุณจะเห็นเพราะเป็นลายดอกพิกุลมันมีความหมายนะอาจารย์
อ่า มีความหมายครับ
ข้างในนะฮะดูฮะคุณผู้ชมฮะข้างในจะสวยงามมากครับเป็นลายดอกพิกุลแล้วก็ด้านหลังนะเดี๋ยวผมยกให้นะขออนุญาตแล้วกันนะครับโอ้
อ่า ระวังระวัง
นะครับนะฮะไม่เป็นไรฮะ นะครับนะฮะจะให้ดูเพราะว่าเนื่องจากว่าเราชอบเป็นการส่วนตัวถ้าเผื่ออาจารย์มองว่าปีนี้ทุกคนต้องมีมันไปช่วยได้เนี่ยผมยิน
<laughs> อ่า ครับ ครับ
ดีเพราะว่ามันไม่มีแบบนะครับเพราะว่าเนี่ยฮะ ผมให้เขาทำให้โดยพิเศษนะฮะอยู่กับผมมา 3-4 ปีแล้วฮะดูฮะ ขึ้นมาฮะไล่ขึ้นมาเลยครับน้องๆตามพี่ให้ทันนะครับ
จะมี
เป็นลายดอกพิกุลเห็นไหมฮะ
เหล่าวิโกนตาธรรมจักรด้วย
นะฮะใช่ใช่เนี่ยฮะสวยงามครับจะพยายามจะให้ดูแสงฮะเนี่ยฮะจะให้ดูแสงวิธีว่าดูพระนะครับสวยไม่สวยนะฮะเนี่ยฮะ
ครับ
นะครับผมดูแสงต้องฮะดูฮะ เนี่ยฮะ แล้วท่านดูฮะสวยงามเห็นไหมครับ นะครับผมนี่คือไซส์9นิ้วอ่ะเดี๋ยวผมไปด้านโน้นแล้วกันนะครับผม
<laughs> ลองดูลองดูลองดู
นะครับ ฉากเริ่มเล็กนะฮะหรือว่าตัวเราใหญ่ก็ไม่รู้นะที่ชอบตรงนี้ที่ทำตรงนี้เพราะว่าอะไรครับคุณผู้ชมคือว่าผมมองว่านะครับก็คือเห็นอาจารย์พูดถึงปีเนี้ย นะครับแล้วอาจารย์ก็พูดว่าปีนี้มันมีความสำคัญใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อาจารย์เลิกก็เน้นผมก็เลยถ้าอย่างนั้น น่าสนใจว่าถ้าใครที่นะฮะอยากต้องมีหรือว่าต้องมีอาจารย์ต้องมีใช่ไหม
ต้องมีจำเป็นต้องมีเพราะอะไรที่ผมบอกแล้วไง
เรื่องน้ำเรื่องอะไรด้วยเกี่ยวไหม
เกี่ยวสิครับพญานาคอยู่ใน ใต้ก้นสมุทรใช่ไหมครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้วปีนี้คือปีที่แล้วเราประสบปัญหาเรื่องน้ำมาปีนี้มันต้องมีโอ้ยตายละ
ต้องมีนะแล้วภัยพิบัติยังมีอีกเยอะ
ครับครับครับ
ที่ผมทายเอาไว้ไงบอกว่ามันจะมีครบเลยทั้งแผ่นดินไหวไฟไหม้ใช่ไหมนี่ระเบิดมีมาครบแล้วเนี่ย
อ่าฮะ ครับผม อือฮึ ครับครับครับ
นะ
เดี๋ยวให้น้องๆแคบมานะแคบให้เห็นสรีระนะ
ครับ
นะฮะเห็นเส้นเห็นอะไรนะครับผมนะ นะครับนี่ฮะ คือเรามองว่าเรามีแล้วทำไมเรามีแล้วเราไม่บอกต่อก็เลยพออาจารย์ก็เน้นอ่ะอาจารย์เลิกอาจารย์กิติก็จะเน้นตลอดว่าเนี่ยปีนี้ต้องมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ครับ
ว่าพระหน้าปกมีความสำคัญฮะดูฮะนี่ฮะดูช็อตนี้นะครับ สวยมากครับพระพักเขาเรียกพระพักใช่ไหมอาจารย์พระพักยิ้มใช่ไหมพระพักปิติมากดูฮะ
พระพักยิ้ม ก็ปางเสวยวิมุตติสุข
นี่ฮะดูฮะ
ปางเสวยวิมุตติสุขก็คือว่าหลังจากที่ท่านตรัสรู้แล้วเนี่ย
ครับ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 
นะฮะท่านกำลังมีความสุขมากนะครับมีความสุขมากที่ตรัสรู้แล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้เขาขัดฮะพรุ่งนี้แล้วคุณจะเห็นนะวันนี้คุณดูตรงนี้นะใครที่ดูอยู่นะวันนี้เป็นอย่างนี้นะเนื่องจากว่าน้ำท่วมฮะท่วมจริงๆท่วมท่านจริงๆ1 เดือนครึ่งเอาคือเอาวางไว้คือว่าน้ำอยู่ประมาณนี้อาจารย์น้ำอยู่ประมาณมือผมเนี่ยและท่านอยู่เนี่ยห่างท่านอยู่ประมาณเนี้ยห่างท่านอยู่ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
คืบหนึ่งคืบหนึ่ง
คืบหนึ่งอาจารย์ไม่ถึงท่านนะผมก็เอาละเสร็จแต่ว่าเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยรัศมีคือน้ำมันดำกันไอใช่ป่ะ
ดำไอความชื้นความชื้น
ไอน้ำ ความชื้นของน้ำเนี่ยฮะ
ความชื้นใช่
เนี่ยครับผมนะอันนี้เป็นทองเขาเรียกว่าทองเหลืองใช่ไหมอาจารย์
ทองเหลืองทองเหลืองครับ
ทองเหลืองนะฮะ
ครับ
เป็นนาคนะครับเก้าเศียรนะอาจารย์
ครับ
มีธรรมจักรมีลายพิกุลนะครับสวยงามนะครับ
แต่ถ้าหากว่ารุ่นที่จะทำให้กับประชาชนเพื่อนำไปบูชาเนี่ยก็อาจจะเคลือบทองแท้นะ
ครับ อันนี้อาจจะเป็นเคลือบทองแท้ให้อีกทีหนึ่ง
เพื่อจะได้ไม่ดำจะได้ไม่ดำตั้งยังไงก็ไม่ดำถ้าเคลือบทองแท้
นะครับ นะครับ ก็เลย คุยกับอาจารย์แล้วว่าถ้าสัก99องค์เนาะ
ครับ
นะครับ9นิ้วฮะต้องเลข9ครับอาจารย์เลข9ยังไงครับอาจารย์
ครับก็เกศไงครับ
นะครับผมชัดเจน
พระเกศก็คือในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับ
ครับครับ ครับผมเนาะ
ครับ
นะครับสวยงามฮะดูพระพักตร์ท่านยิ้มแย้มสวยงามเลย <laughs> ทีนี้ก็คือมีหลายแบบก็คือเรามองว่าถ้าเผื่อใครที่สนใจก็เราโทรมานะเป็นแบบนี้อย่างนี้นะไซส์นี้เลย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าจะเสริมเรื่องลงเลยนะอาจารย์
ครับ ครับ ก็คือ
ลงทอง
ลงทองก็คือว่าเคลือบทองแท้
อ่าครับผม
ตั้งไว้อีกกี่สิบปีก็ไม่ดำ
อืม
นะถ้าเราไม่ได้เคลือบทองแท้เนี่ย
ครับผม ครับ
พอตั้งนานไปมันจะดำ
นะฮะแต่อย่างนี้ก็คือสามารถล้างเช็ดดีๆแล้วไปเคลือบได้เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
นะฮะชัดเจน
สั่งเคลือบได้ครับ
นะครับผมวิธีการบูชาอย่างไรอาจารย์จะให้เกิดผลและส่งเสริมบารมีเรื่องอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับก็คือว่าท่องบทสวดมนต์ของคนเกิดวันเสาร์นะครับ
อืม
ก็คือยะโตหังนะ10 จบนะครับยะโตหัง10จบ
ครับผม อืมครับผม ครับ
ก็คือ
วิธีการสวดใช่ไหมครับผม
คนที่สวดมนต์บ่อยๆจะรู้นะครับว่า
ครับ
บทสวดมนต์10จบขององคุลิมานปริต นะฮะก็คือยะโตหังภัคคินิอริยายะชาติยาชาโตนาพิชานามิ
อืมครับผม อือฮึ
สันจิตจะปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคัพพสะ
อือฮึ ครับ อืม
ก็คือ10จบ นะฮะก็ท่องทุกวันแล้วยิ่งมีคาถาบูชาดวงชะตา
ครับผม อือฮึ
ที่เป็น
ครับครับ
ดวงวิชัยสงคราม
อืมอืม
นะฮะสวดด้วยเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะแมทกันพอดีนะแมทกันพอดีครับ
ชัดเจน นะครับส่งเสริมเรื่องอะไรฮะอาจารย์ชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งพระนาคปก
ครับ ก็คือในเรื่องของคุ้มโทษคุ้มภัย
อืมอืม
นะฮะ แล้วก็ปัดเสนียดจังไร
อืมอืม
หมู่มารทั้งหลายเนี่ยถูกพระพุทธองค์เนี่ยพิชิตจนหมดสิ้น
อืมอืม
นะไม่สามารถที่จะหลอกลวงพระองค์ให้เคลิบเคลิ้มหลงไหล
อืมอืมครับผม
ได้นะฮะก็ถือว่า องค์พระนาคปกเนี่ยมีความสำคัญสูงสุด
ครับ อืมอืมครับผม
นะครับมีความสำคัญสูงสุดในบรรดาพระทั้งหมด
อ๋อเหรอครับอาจารย์
สังเกตไหมว่าวันจันทร์เนี่ยปางลำพึง
อ่าครับผม
ไปยืนบ่นอยู่ในสวน
อืมอืม
แล้วก็มีปางห้ามญาติมีปางอุ้มบาตร
อืมอืม อือฮึ
ใช่ไหมแล้วก็มีปางป่าเลไลที่ไปนั่งปงว่าทำไมญาติทะเลาะกันจังเลย
ครับครับ อืม
แหมหมู่ญาติเนี่ยจะแย่งสมบัติแย่งแผ่นดินฆ่ากันตาย
อืมอืม ครับ
หนีพระองค์ต้องหนีไปซ่อนในป่า
อืมอืม
แต่เพราะความที่ว่าท่านมีบุญญาบารมีมาก
อือฮึ
ลิงก็เอากล้วยเอาน้ำอ้อยมาช้างก็เอาอ้อยเอาน้ำมาให้นะแล้วเนี่ยก็ถือว่า
อาครับผม อืมอืมครับผม
ปางทุกปางมีความหมายแต่ปางทุกปางเนี่ยเป็นปางที่มีปัญหาทั้งนั้น
ครับ อืมอาจารย์พูดถูก
มีอยู่ปางเดียวนั่นเองเนี่ยก็คือวันเสาร์
อาครับผม
สังเกตไหมว่าวันเสาร์เนี่ย
ครับ
จะหน้ายิ้ม
อืม
จะมีพญานาคสวย
อาครับผม
นะ
จับไปให้ดูเลยครับครับผม
ครับ ครับ เนี่ยอันนี้แหละก็คือ
ครับ
ถ้าพอยิ่งรู้ประวัติว่า
อือฮึ
หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ย
ครับครับ
นะกำลังเสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นจิกหรือต้นมุจลินเนี่ย
อืมอืมครับครับ
นะ ก็มีพญานาคมาช่วยแผ่พังพานบังแดดบังฝนให้ด้วยเนี่ย
อือฮึ ครับครับ
ก็ถือว่าใครได้ปางนี้ไปเนี่ย
ครับผม ครับครับ
ก็จะได้ความหมายที่ดีไปด้วย
อะฮะครับผม
นะครับความหมายที่ดี
ทีนี้ทำไมต้องเป็นของคนที่เกิดวันเสาร์ครับอาจารย์
อ๋อก็คือวันเสาร์เนี่ยท่านจะพูดอีกตอนหนึ่งตอนที่พระองค์ยังไม่ตรัสรู้อ่ะ
ครับ ครับ อืมๆๆ
ท่านอดข้าวอดน้ำไง
อือฮึๆอืม
ก็คือท่านเดินทางสายที่ตึงเกินไป
ครับ อืมๆครับผม
ตึงเกินไปก็คือไม่ได้เดินสายมัชฌิมาปฏิปทา
อือฮึๆครับผม
นะฮะก็คือว่าอดข้าวอดน้ำให้ตายไปข้างเลย
ครับครับครับคร
ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหากตรัสรู้ไม่ได้ในคราวนี้เนี่ย
ครับผม
ก็ให้สิ้นชีพพิตักใสไปเลย ไม่เอาแล้วก็คือไม่หาทางสำเร็จไม่เจอ
อืมครับผม อือฮึๆ
ใช่ไหมก็สังเกตว่าจะมีปางที่ผอมมากเลยเห็นไหม
ครับ อะฮะๆ
ผอมจนหนังติดกระดูกอ่ะ
อ๋อครับอาจารย์ครับ
อันนั้นแหละก็คือปางโทษทุกข์ทรมาน
อืมๆ
นั้นแล้วอันนั้นเป็นปางเขาเรียกว่าอะไรนะปลงอสุภะ
ครับผม อือฮึ อืมๆครับผม
เป็นปางที่ปลงอสุภะก็คือให้ดูว่านี่นะมันมีเกิดแก่เจ็บตายนะคนเราอย่าตึงเกินไปเหมือนพิณสามสายอ่ะ
ครับ อือฮึ อืมๆ
ตอนที่พระองค์เนี่ยกำลังจะหมดอารมณ์แล้วคือไม่ไหวแล้ว
ครับๆอืมๆ
คืออดข้าวอดน้ำให้ตายยังไงก็
ครับ
ตรัสรู้ไม่ได้
อือฮึอือฮึ
ใช่ไหม ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคิดว่าตรงนี้มันไม่ใช่แล้วแหละ
อืมๆ
ในเมื่อมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ใช่หนทางแห่งความสำเร็จเนี่ย
อือฮึ
เรามากินข้าวดีกว่า
อืมๆ
เอาแรงไว้ก่อน
อืมๆ
เดี๋ยวให้สมองทำงานแล้วเรามานั่งคิดกันใหม่ว่าทำยังไงถึงจะตรัสรู้ได้
อือฮึ ครับๆ
พอท่านเริ่มฉันอาหารที่นางวิสาขามาให้
อืม
กลายเป็นว่าพราหมณ์ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนีไปเลย
ไม่เข้าใจพระองค์
ไม่เข้าใจพระองค์หาว่าอะไรเนี่ย
ครับ อาถ้าทำมาตามมาตั้งนานใช่ไหมอาครับผม
ตามมาตั้งนานว่ามาถอดใจดื้อๆ
ครับๆอะฮะ
ก็เลยกลายเป็นว่า เขาหนีไป
อืมๆ
เขาไม่เข้าใจแต่พอพระองค์ทานข้าวมีแรงแล้ว
ครับๆอืมๆ
ก็ไปเห็นพ่อลูกคู่หนึ่ง
อือฮึ
พายเรือผ่านมา
อืมๆ
ลูกสาวกำลังหัดเล่นดนตรี
ครับๆ
แล้วเขาก็ตั้งพิณเอาไว้หนาแอตึงกันไป
อืมๆ
พอดีดีก็ขาด
อืมๆ
พ่อก็ด่าลูกไง
อืมๆๆ
ทำไมตั้งสายพิณตึงขนาดนั้นดีดไปดีดมามันเลยขาดมันต้องพอดีจูนเสียงจูนเครื่องอะไรมันต้องพอดีเสียงถึงจะออกมาเพราะ
อืมอืมๆ อาๆ อืมๆ อืมๆๆครับๆโอ้โฮนะครับ <chuckles>
โอ้โหเท่านั้นแหละพระองค์ท่านเก็ตเลย เก็ตเลย
ครับ
ก็คือตึงไปไม่ได้
อาเกินไปไม่
หย่อนไปไหวไหม
ไม่ไหว
หย่อนไปก็ไม่ไหว
พอดีดีกว่าไหม
เอาพอดีพอดี
โอ้โฮชัดเจนครับ
ก็คือมัชฌิมาปฏิปทา
ครับผม
เท่านั้นแหละพระองค์ก็เลยเริ่มทานข้าวเสร็จก็นั่งสมาธิใหม่
อืมๆ
คราวนี้นะก็ตรัสรู้ได้เลย
อืมครับผม
เกิด แก่เจ็บตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดา
อืมๆ
ใช่ไหม
ครับผม
เราจะไม่ต้องไปยุ่งกับใครทั้งนั้นยุ่งกับตัวเองพอ
ชัด อืม ครับ
ยุ่งกับตัวเองหมายความว่าอย่างไรดับกิเลสในใจได้
อืมๆ
ทุกอย่างที่เป็นกิเลสทั้งหมดนั้นดับได้
อือฮึ
ก็พบความสุข
อาชัดเจนครับอาจารย์ทีนี้แล้วอย่างคนที่เกิดวันศุกร์ซึ่งเป็นศัตรูกับวันเสาร์บูชาได้ไหมถามต่อ
ครับ อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะอาจารย์
ไม่เกี่ยว
ครับ
ทุกคนที่เกิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ย
ได้หมดเลย
ได้หมดเพราะว่ามันเป็นปางที่เอาไว้ปลง
อืม
เป็นปางที่เอาไว้คุ้มโทษคุ้มภัย
อืม
ปลงก็คือ
ครับ
รู้พุทธประวัติ
ครับ
ก็จะรู้ว่ากว่าจะได้ เขาเรียกอะไรนะความรู้
ๆอือฮึ อือฮึ
ในเรื่องของอริยสัจสี่
ครับ ครับ
ความรู้จริงๆแล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ๆอะฮะ
ความรู้ที่พระองค์ตรัสรู้ได้เนี่ย
อืม
มากมายเท่ากับป่าใหญ่หนึ่งป่า
อืมๆ
แต่ท่านเนี่ยไม่รู้จะสอนคนยังไงนั่งกุ้มใจอยู่7
อืม
วัน
อืมๆๆ
เพราะไม่รู้จะสอนยังไงดีเพราะความรู้มันมากเกินไป
ครับๆ
ท่านก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจะคัดแต่ความรู้ที่คนน่ะใช้ทุกวัน
อือฮึ อืมๆ
คนเนี่ยต้องเจอทุกวันใช้ทุกวัน
ครับ
เปรียบประดุจดังแค่ใบไม้ในป่าใหญ่แค่ใบเดียวเอามาสอนคน
อืมๆ อือฮึ
ก็คือให้ยุ่งกับตัวเองก็พอ
อืมชัดเจน
ไอ้ความรู้เรื่องนรกสวรรค์ไอ้กำลึกชาติถอดจิต
ครับ อะฮะ
ไม่ต้องสอน
ครับ
คุณมาบวชแล้วเดี๋ยวได้เอง
ชัดเจน
นะครับ
ครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ฮะใครที่สนใจลองนะฮะโทรมาสอบถามแล้วก็ให้รายชื่อไว้ และกันเนาะ
อืม ครับ
ถ้าลองดูว่าถ้าเผื่อคุณผู้ชมสนใจก็จะปรึกษาอาจารย์กิตินะครับแล้วก็อาจารย์เลิกว่าเราจะทำยังไงต่อ
ครับ
นะครับแต่ผมมองว่าเนี่ยผมสรุปนะ
อืม
ว่าเป็นตรงเนี้ยองค์เนี้ยนะครับอย่างที่คุณเห็นนะฮะก็คือ
เอาเนี่ย ครับประมาณนี้ประมาณนี้
นะครับ ประมาณนี้ฮะไซส์9 นิ้วอย่างนี้เลยฮะนะครับผมแล้วก็ทรงอย่างนี้เลย
ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ครับ
นะครับที่จะทำกันนะครับผมก็คือ มีนาคทั้งหมด9เศียร
อืม
นะครับมีขวด4เนาะ
อืม
นะครับด้านหลังมีตาลายพิกุลต่างๆนะครับผม
ครับมีมวลสารมีพุทธาภิเษกที่เข้มขลังอาจจะทำพิธีในวันเสาร์ 5ที่จะถึงนี้นะดังนั้นแล้วก็ถือว่า
ครับผม ครับผม ครับผม
เป็นปีพุทธยันตีเป็นปีที่มีศาสนาพุทธเนี่ยดำเนินเนี่ยยาวนานมาถึง
ครับ
2,600 ปี
ครับ
นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่ทำดวงพิชัยสงคราม
ครับ
คนที่สวดมนต์บูชา
อือฮึ
นะฮะดวงพิชัยสงครามแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีปางนาคปกเนี่ย
ครับ
นะครับมาอยู่ร่วมด้วยกับดวงพิชัยสงครามเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะทำให้ทั้งดวงแล้วก็ทั้งปางนาคปกเนี่ยคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับเจ้าของดวงชะตาเนี่ย นะฮะ
อือฮึ
อย่างดีมากๆเลยดีมากๆเลยครับ
นะครับผมใครที่สนใจก็สามารถโทรไปนะครับสอบถามแล้วก็ให้ชื่อไว้นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ครับ 080-944-8585 ครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมานะครับการคอร์สการตั้งชื่อเสริมดวง
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องดวงพิชัยสงครามด้วยครับอ่ะช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวครับ